วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด สาวไทยคว้าตำแหน่ง นางงามจักรวาล เป็นครั้งแรก ย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด อาภัสรา หงสกุล นางสาวไทยคนที่ สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด จากกรุงเทพมหานครได้รับตำแหน่ง นางงามจักรวาล จากการประกวดที่หาดไมอามี่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาโดยตัวแทนสาวงามคนแรกของไทยที่เข้าประกวดนางงามจักรวาล คืออมรา อัศวนนท์รองนางสาวไทยปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเป็นตัวแทนคนแรกเข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาล ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า การประกวดสาวงามในประเทศไทยนั้นเริ่มจากเอกชน เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่จังหวัดลำพูนเรียกการประกวดว่า กุหลาบลำพูน โดยคัดเลือกสาวทอผ้าจากโรงงานของบรรดาเจ้านายต่างๆมาเก็บตัวระยะสั้นๆก่อนเข้าประกวด สาวงามที่ชนะการประกวดนอกจากจะได้รางวัลเป็นสิ่งของมี